Fighting Championship วันนี้นะฮะถือว่าเป็นสนามแรกนะฮะ
นะครับผมก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่แฟนๆมวยแฟนๆกีฬาจะได้ชื่นชมและก็เชียร์นักมวยไทยนะครับโดยเฉพาะกีฬา MMA นั้นเนี่ยผมก็ติดตามนะครับพูดถึงมวยไทยเนี่ย ไม่มีใครสู้คนไทยได้ แต่ว่า MMA เนี่ยเรายังไม่ top ทั้งที่กีฬา MMA นั้นถือว่ากีฬามวยไทยเนี่ยเป็น basic นะครับเป็น basic MMA ก็ผสมทั้งมวยไทยมวยปล้ำยิวยิตสูเทควันโดทุกอย่าง แต่ว่าเมื่อมวยไทยเป็นหลักแล้วเนี่ยเราจะต้องสร้างนักมวยไทย ให้เป็นแชมป์โลก MMA ที่ทั่วโลกรู้จัก แล้ววันนี้กีฬา MMA เนี่ยมาแรงนะครับผู้ชนะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ตามประเทศต่างๆก็นิยมที่จะส่งเสริมฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำเรื่อง MMA กันจริงๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย กับความสำเร็จของนักมวย MMA เพราะวันนี้คนไทยก็มีความสุขกีฬาเยอะนะครับเราก็มีเก่งๆในเรื่องแบดมินตันเรื่องกอล์ฟเรื่องนักขับรถแข่งมากมายฉะนั้นผมก็หวังว่าการที่เราได้เริ่มต้นจัด MMA ในระดับมาตรฐานสากล แล้วก็ถ่ายทอดนะครับทางสื่อออนไลน์ให้กับคนทั่วโลกได้ชมเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับความยิ่งใหญ่ในการจัดการแข่งขันและก็ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยได้มีความสุขกับกีฬาแล้วก็มาเชียร์นักมวยไทยให้เป็นแชมป์โลก MMA
หลวงปู่ทวดขนาด 6 นิ้วนะฮะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นอนุสรณ์ของผมอินเพชรนะครับผมและสถานีรถไฟหัวหินนะครับและที่สำคัญครับผ่านพิธีการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมช่วยกองดูด้วยนะฮะและขอเสียงปรบมือให้ผู้ชนะของเรา